สวัสดีครับเพื่อนๆ เราก็จะมาทำกระบอกดับเพลิงอันนี้นะครับ เอามาทำกันเลย ตัวแรกนะครับ ก็มีกระดาษอันนี้ครับ เราต้องขยำให้เขาที่ก่อนครับ เอามาขยำกันเลยนะครับ ขยำอย่างนี้ ขยำ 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 แล้วก็ค่อยๆกางออกนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เพื่อนๆ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็มีอันนี้นะครับ กระบอกน้ำใหญ่ แล้วก็มีคัตเติ้ลบัดแล้วก็มีเชือก สีขาวนะครับ แล้วก็มีกาวครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะม้วนนะครับ เรามันม้วนเลยครับ นี่นะครับ กดให้แน่นนะครับ มันไม่ได้อะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะกดลงไปนะครับ กดกันเลย เราต้องค่อยๆกดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาติดกาวกันนะครับ นี่ครับก็ แค่แตะแล้วก็ทานะครับ นี่ครับแค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็จุ่มไป แล้วก็ค่อยๆแปะตัวหนีบนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ